สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ จากเพจ VG card shop ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอร์มาพร้อมกับของออกใหม่นะ ก็คือ FD07 แล้วก็ FD08 นั่นเองนะคะ FD07 นี่ก็จะเป็น Fighter Deck ของ Star Dragon World Jack Knight นะ เป็น Fighter Deck 1 กล่องเล่นได้เลยนะคะ รวมการ์ดเก่งๆจากหลายๆชุดมาเลย แถมมีที่นับพลังให้ด้วยนะ แล้วก็มีสนามให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องด้วย และตามมาด้วยกับ FD08 นะคะ เป็น Fighter Deck ของเจมโคลนนะคะ เจมโคลนเซตต้านั่นเอง ก็เหมือนกันนะ มี deck หนึ่ง deck เล่นได้เลย มีที่นับพลัง มีสนาม แล้วก็การ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกันเต็มๆนะคะ แบบละ1ลังเลยนะว่าจะได้อะไรกันบ้างนะคะ และนอกจากอันนี้นะ ก็ยังมีการ์ด SP Pack ที่มากับชุดนี้ด้วยนะคะ 1 SP Pack 1 ชุดเนี่ย ก็จะมาพร้อมกับ 1 ลังนะ ก็คือทางร้านสั่ง 1 ลังก็จะได้ SP Pack มา 1 ชุดนะคะ เดี๋ยวเอามาเปิดให้ดูว่าจะมีอะไรเจ๋งๆบ้าง ก็ตามคอนเซปต์ของ Fighter Deck นะ ก็จะมี flag ปั๊มทอง flag สีดำปั๊มทองสุดเท่มาพร้อมกันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมาจาก SP Pack อย่างเดียวนะ โอเค ทางน้องอยากรู้แล้วว่าการ์ดในกล่องนี้มีอะไรบ้าง การ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่อง แต่ละกล่องแต่ละลังเนี่ยได้อะไรกันบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe พร้อมกระดิ่งกิ๊งๆข้าง Subscribe นะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเลย โอเค ถ้าพร้อมที่จะดูแล้วแล้วก็เดี๋ยวพี่แอร์ดูไปทีละกล่อง อันนี้คือแกะให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนรูปแบบคลิปใหม่หน่อยนึงนะ เพื่อความรวดเร็ว พี่แอร์แกะมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการ์ดในกล่องแต่ละกล่องมีอะไรกันบ้างนะ ส่วน skill อ่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่พี่โอน่าจะมีทำคลิปเรารู้ก่อนใครไปแล้วนะ น้องๆก็ตามไปดูได้เลย ก็เริ่มต้นมากับชุดนี้นะคะ ก็ให้มาเป็นการ์ดฟอยล์1ใบ หน้ากล่องไม่ฟอยล์4ใบเลย ก็ตามคอนเซปต์ Buddyfight นะคะ ให้มาจุกๆ คุ้มๆ เล่นได้กันไปเลยนะ กับมังกรดาราอัศนีแจ็คไนท์ Overkill นะ reprint Overkill ที่หายากแล้วนะ มาให้เลยนะคะ ครบไปเลย Golden Dragoner แจ็คไนท์ให้มา2ใบ Star Guardian แจ็คไนท์รีบีให้มา2ใบนี่เป็นอาร์ตรีบีนะ ความสามารถใหม่ใช้ไลเก่งกว่าเดิม Radiant Guardian Jack Knight Aster นะ ชุดนี้นอกจากจะ reprint ของเก่ามาแล้วก็คือบางตัวออกมาในรูปแบบของรีบีก็คือความสามารถโหดขึ้นเก่งขึ้นไปเลยนะ โอเค ต่อไปกับ Vigradation Quantum Ruler 2 ใบ Star Dragoner Luminous Blue 2 ใบ Dragon Arm Sorbit 2 ใบ Jack Arm J Arsenal 2 ใบ Biggest Dragon Arm Triple Buster นะ อันนี้ก็reprint มาสุดหายากแล้วนะคะ ให้มาด้วย 2 ใบ Dragon Arm Shift Fighter 3 ใบ Dragon Arm Charger 3 ใบ Dragon Arm Radiant Strato 2 ใบ Dragon Arm Gabel Anchor 1 ใบ โอ้ ให้ Star Believer มาด้วยนะ ให้มาถึง 3 ใบเลย Dragon Arm Factory นะคะ2 3 ใบ Star Jack Docking 2 เอ้ย 3 ใบ Earth Barrier 3 ใบ บาเลคันบาเรต2 ใบ Cosmo Saber Golitter 2 ใบ J Starling 2 ใบ Dragon Force 1 ใบ โอ้ ให้ Jack Knight Genesis Battle Riser ด้วยนะ monster ไม้ตายสุดโหด 2 ใบ และ Flag Star Dragon World Art Jack Knight และก็ทาสุคุนะคะ ให้มาเป็น deck เริ่มต้นเล่นได้เลยนะ แล้วก็การ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องอะรอบนี้อ่ะโอเค ก่อนจะไปซื้อการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องเอาที่นับพลังมาให้ดูก่อนนะคะ ที่นับพลังลายแจ็คไนท์นะ ก็คือไอ Genesis Battle Riser นั่นเองนะคะ นี่ art นี้เลยนะ สุดเท่นี่ก็คือตัวนี้เลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ โอเค ก็เป็นที่นับพลังนะสองด้านเป็นลายเดียวกันนะคะ หมุนได้ตั้งแต่1ถึง20เลยนะ1ปึ๊ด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 ไปถึง20ในหน้าแรกหน้านี้นะคะฟืบ แล้วก็พอครบอันนี้แล้วก็หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งก็หมุนได้ตั้งแต่21ถึง40เลย นี่โอเคก็เป็น Star Dragoner Jack Knight นะคะ โอเคอ้อแล้วก็นอกจากนี้นะ ตอนนี้ทางร้านมี จัดประมูลสินค้าก็คือเป็นสินค้าที่ออกใหม่วันนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นพวกการ์ดฟอยล์การ์ด SP การ์ดโหดๆนะ ก็ประมูลกันอยู่ในหน้าเว็บของ VG card shop นะคะ ทั้ง Vanguard แล้วก็ Buddyfight เลยนะคะ ของ Buddyfight เนี่ยก็คือเป็นชุด SP Pack นี่ก็เป็น flag นะ มีทั้ง flag มีทั้งการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องพวกนี้ก็คือมีประมูลอยู่นะคะ สินค้า 1 ชิ้นที่จะประมูลก็คือได้การ์ด1ใบนะคะ ก็เข้าไปประมูลได้นะ ทั้ง Vanguard ทั้ง Buddyfight เลย ใครอยากได้ก็ไปร่วมสนุกกันได้เลย โอเค เดี๋ยวเอา SP Pack มาให้ดูก่อนละกันนะคะ SP Pack ของ กล่องนี้ที่ทางบริษัทให้มาเนาะก็คือซื้อ1ลังเนี่ยพี่แอร์ก็จะได้มาชุดหนึ่งเนาะข้างในก็จะประกอบด้วยการ์ดนี้นะ Star ดาเอ้ย Dragon Arm Dragon Arm Mayday นะคะ ได้มา 4 ใบนะ1แพ็คได้มา 4 ใบ พวกนี้น้องๆสามารถสั่งซื้อแยกใบได้นะคะ Dragon Arm Radiant Cannon 4 ใบ Star Dragoner Dimension E 4 ใบ อันนี้เป็นแบบฟอยล์เนาะในกล่องจะมีเป็นแบบไม่ฟอยล์ Star Alternative นะคะ 4 ใบ โอ้ในกล่องไม่มีด้วยสิ เดี๋ยวนะ Star Dragoner ทั้งหลายMayday Radiant Cannon Dimension E แล้วก็ Alternative เนาะ เดี๋ยวพี่แอร์ดูก่อนว่าในกล่องมีหรือเปล่านะ อาจจะไม่มีเนาะเพราะตามคอนเซปต์ของ Fighter Deck เนาะในกล่อง การ์ดหลังกล่องจะไม่มีอยู่ในกล่อง ก็ซื้อแยกไปได้ เพราะมันเป็นการ์ด reprint หมดอยู่แล้ว ใช่ไม่มีเลยนะการ์ดหลังกล่องก็คือสามารถสุ่มได้จากหลังกล่อง อันนี้สั่งซื้อแยกใบได้เลย โอเคอ๋อแล้วก็พวกนี้ก็คือการ์ดหลังกล่องกับร้าน SP Pack อ่ะทางบริษัทให้มาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่พิเศษของ SP Pack ก็คือชุดนี้อ๋ออันนี้ก็ยังเป็นการ์ดหลังกล่องอยู่นะ การ์ดหลังกล่องจีมีโอกาสได้เป็นการ์ด เทาปั๊มทองแบบนี้นะคะ เป็นการ์ดฟอยล์นูนสีเทาปั๊มทอง แล้วก็เป็นการ์ดฟอยล์นูนแฟก ไร้ขอบนะคะ นี่สวยงามเลย อันนี้มีโอกาสลุ้นได้ในการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่อง ส่วนใบนี้ ฟึบอันนี้คือ Flag Star Dragon World สีดำปั๊มทองแบบฟอยล์นูนนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องก็สวยมากนะ ก็คือสุดเท่ไปเลย อันนี้จะไม่มีโอกาสสุ่มได้จากการ์ดหลังกล่องเลยนะ นี่ก็คืออันนี้ถ้าน้องๆอยากได้ก็สามารถสั่งซื้อแยกใบได้เลยนะคะ ก็คือหลักๆทางบริษัทแจกให้ก็คือ1ลังเขาให้เรา1ใบนะ ก็ใครที่สั่งซื้อเป็นลังก็จะได้ถ้ามีใครสั่งเป็นลังก็จะได้ไปนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้สั่งซื้อเป็นลังก็แนะนำให้ซื้อแยกใบดีกว่า ไม่ต้องไปซื้อไปเยอะแยะมากมายนะ ก็ซื้อเท่าที่เราเล่นแล้วก็อยากได้พิเศษก็สั่งซื้อกันได้เลย โอเค แล้วก็ตอนนี้นะพี่แอร์เปิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดกับ 24 กล่องนะคะ 1ลังนั่นแหละ 1ลังเต็มๆนะ รอบนี้ไม่ได้มาเปิดให้ในคลิปแล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็เดี๋ยวนี้คลิปไม่ได้อัพเป็นแบบไลฟ์แล้วเนาะ ก็ทำคลิปมาแบบ เร็วๆ แล้วก็ตัดมาให้ดูแบบง่ายๆเลยละกันนะคะ ก็นี่เลยกับ Star Alternative นะ ก็มีทั้งหมด5ใบด้วยกันนะคะ 1ลัง 24 ใบ พี่แอร์ได้ Star Alternative มา 5 ใบ ได้ Star Dragoner Dimension E นะคะ ได้มา 5 ใบเช่นกัน ก็ชุดนี้ก็กระจายมาแบบดีเลยนะคะ กระจายมาเท่าๆกันเลย Dragon Arm Radiant Cannon นะคะ ได้มา 5 ใบ Dragon Arm Mayday ได้มา 5 ใบ แฟกเทาปั๊มทอง ฟอยนูนแบบนี้นะคะ ได้มา 1 ใบเนาะ หลังหนึ่งให้มาใบเดียว แล้วก็แฟกไร้ขอบแบบนี้ของ Star Dragon World ให้มา 3 ใบนะคะ รวมทั้งหมดก็ 24 ใบเลย นี่ โอเค มา งั้นมาดูของเซตตากันก่อนจบไปแล้วกับแจ็คไนท์นะคะ มาดูเซตตากับ FD08 Fighter Deck นะคะ ก็เป็นชุดเริ่มต้นเล่นได้เลยเช่นกันนะคะ มาเดี๋ยวมาดูการ์ดในกล่องกันเลย แกะให้เรียบร้อยเพื่อความรวดเร็ว ก็จะมีการ์ดฟอยล์หน้ากล่องนะคะ กับอาวุธลอกแบบจำลองเจมโคลนนะคะ ให้มาเป็นฟอยล์1ใบ แล้วก็ไม่ฟอยล์4ใบเลย ก็คือใช้เป็น buddy แล้วอันนี้ใส่ deck เล่นได้เลยนะ
Okay.
ต่อไปเป็นอสูรสงครามปีศาจเซตตานะคะ2ใบ เจมโคนวอลเลพิก้า2ใบ อสูรสงครามเกาะเหล็กเซตต้า2ใบ เจมโคนเฟกฮิลเลอร์2ใบ เจมโคนออริจินเบเกอร์2ใบ แล้วก็ให้ไม้ตายของแฟกโอ้ไม้ตายของแฟกอื่นๆมาด้วยนะ ของ world อื่นๆมาด้วยนะคะ กับบันดากอนบันเบิร์สแมชเชอร์1ใบ นี่ก็ใส่ไม้ตายได้ของทุก world เลยนะคะ ใส่เป็น monster ไม้ตายได้ทุก world เลยไม่ใช่ไม้ตายนะ ไม้ตายยังใส่ไม่ได้ทุก world แต่ว่า monster ไม้ตายเนาะ เจมโคนจะเล่นเป็น monster ไม้ตายนะคะ
Okay.
เอาอาบิเกล Unlimited Dead Rain 1ใบ Fake the Sun บันดากอน2ใบ อาบิเกล Vanishing Dead Hole 2ใบ Fake Black Abigail 2ใบ อสูรสงครามแห่งการล้างแค้นเซตต้า2ใบ อสูรวันวายุอัลล่า3ใบ เซนิสเลเตอร์เรนเดอะวอร์เท็ก2ใบ ผนึกหุ้มเกราะเกตแอนดรอ2ใบ ผนึกดัดแปลง Zero Damage 3 ใบ ผนึกหุ้มเกราะวอยโฮ 3 ใบ ผนึกดัดแปลงฝ่ายโจ๊กเกอร์ 2 ใบ Hyper Energy 2 ใบ นี่ art ใหม่นะคะ Hyper Energy มีหลาย art มาก ๆ เลยนะ ก็เป็นการ์ดสามัญของ Hero World เลย
Okay.
ผนึกดัดแปลง Tree Gate 2 ใบ ผนึกดัดแปลง Two Draw 3 ใบ ผนึกหุ้มเกราะ Finish Load 2 ใบ ผนึกหุ้มเกราะ Gain Advantage 2 ใบ แล้วก็ flag ของเซตตานะคะ J Genesis นะ Hero World นั่นเอง โอเค นี่ก็เป็นการ์ดในกล่องนะ ส่วนการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องก็คล้ายๆกันนะ เดี๋ยวพี่แอร์เปิดให้ดูเลย โอเคอะมาดูก่อนที่จะไปดูการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องมาดูอันนี้กันก่อน กับที่นับพลัง art เซตตานะคะ เป็น Life Counter นะ ก็เช่นการหมุนได้ตั้งแต่ 1 ถึง 20 เลย ฟึบ แล้วก็มาอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็หมุนไปได้ตั้งแต่ 21 ถึง 40 เช่นกันนะคะ ใช้ได้เยอะมากๆเลย นี่สวยงามด้วยนะ เป็น art เซตตาทั้ง 2 ด้านเลย แล้วก็มาดูการ์ด SP Pack สุดเท่ของชุดนี้นะคะ ก็คอนเซปต์ก็คล้ายๆกันเนาะ SP Pack กับการ์ดหลังกล่องก็จะเป็นการ์ดกลุ่มเดียวกันนะ ก็เริ่มต้นด้วยหัวหน้าแห่งกองอัศวินหนัก J Genesis นะคะเออไม่ใช่ไม่ใช่ J Genesis Genesis เฉยๆ อันนี้ก็ใน SP Pack เนี่ยก็คือให้มา 4 ใบนะ 1 ลังก็ได้มา 4 ใบ แล้วก็มีการ์ดรีบีมาของเจมโคน Origin Breaker รีบีนะคะ ความสามารถใหม่ใช้ไลกว่าเดิม โหดกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ได้มา 4 ใบเช่นกัน เจมโคน SD เขาให้มา 4 ใบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผนึกดัดแปลง Sacrifice Shield นะคะ 4 ใบ ตามมาด้วย flag สุดเท่ของ Hero World ก็จะมี art เทาปั๊มทองแบบนี้นะคะ มีแบบสีขาวตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็มีเพชรรอบๆเลยอะ่ะ เออ เป็น detail ที่ค่อนข้างสวยเลยนะคะ กับ Hero World นะ อันนี้เทาปั๊มทอง อันนี้ดำปั๊มทอง นี่ อันนี้จะไม่มีอยู่ในการ์ดฟอยล์หลังกล่องนะ มีโอกาสได้อย่างเดียวก็คือเป็น SP Pack 1 ลังได้ 1 ชุด น้องๆอยากได้ต้องซื้อแยกใบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย flag ฮีโร่เวอร์ไร้ขอบแบบนี้นะ เป็นฟอยล์นูนทั้งหมดเลย อันนี้เป็น SP Pack ส่วนการ์ดในกล่องการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องพี่แอร์ก็เปิดให้แล้วเช่นกันนะคะ กับ 24 กล่อง 24 ใบแทนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาดูกันเลยนะคะ ได้ตัวนี้นะ เจมโคน Origin Breaker รีบีพี่แอร์ได้มา 5 ใบ นะเอา flag ไว้ด้านหลังก่อน โอเค ไป ต่อไปกับผนึกดัดแปลง Sacrifice Shield นะคะ ได้มา 5 ใบเช่นกัน เจมโคน SD ได้มา 5 ใบนะคะ แล้วก็หัวหน้ากองอัศวินหนัก Genesis 5 ใบ ก็คือคอนเซปต์เลยนะ ก็คือถ้าเป็น monster หรือว่าเป็นเวทมนต์อะไรอย่างนี้ก็ให้มาอย่างละ 5 ใบนะคะ มี 4 แบบก็เป็น 20 เนาะ แล้วก็ flag ไร้ขอบฟอยนูนฮีโร่ก็ได้มา 3 ใบ แล้วก็ flag สีเทา ปั๊มทองแบบนี้ได้มา 1 ใบนะคะ ก็รวมเป็น 24 ใบพอดิบพอดีเลยสำหรับชุดนี้
Okay.
โอเค นี่ก็คือ 2 กล่องนี้นะคะกับ FD07 และ FD08 นะคะ Fighter Deck ของ Star Dragon World Jack Knight และ Fighter Deck ของ Hero World Zeta Gem Clone นั่นเองนะ ใครอยากได้ก็เลือกซื้อได้เลยนะ จะซื้อเป็นกล่องแบบนี้ก็ได้นะ กล่องเต็มๆได้ทุกอย่างไปเลย ได้ทั้ง deck เริ่มต้นเล่นได้เลยที่นับพลังสนามแล้วก็ลุ้นการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องกัน หรือว่าใครที่ประหยัดงบหน่อยอยากได้แค่ deck ก็สามารถซื้อเฉพาะ deck ก็ได้เฉพาะ deck เล่นได้เลยไปก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากได้การ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องแยกใบไปก็เลือกซื้อได้เช่นกัน flag ดำปั๊มทองก็เดี๋ยวลงให้เลือกซื้อได้เช่นกันเลย โอเค ก็ใครอยากได้สินค้าอะไรก็เลือกซื้อได้ที่ vgcardshop.com อ๋อแล้วก็นอกจากนี้ นอกจากวันนี้จะมี FD Fighter Deck ออกมา 2 แบบแล้วนะคะ ก็ยังมีชุดนี้นะ กับ VEB 12 และ VEB 13 ของ Vanguard นะคะ แล้วก็สนาม Vanguard รวมถึงกล่องใส่การ์ด ทั้ง Vanguard ทั้ง Buddy Fight เลย ของ Buddy ก็จะมีออกมา 2 ลายนะคะ ลายแจ็คไนท์ทาซุคุ ไม่ใช่ ทาซุคุกับไกโตะเนาะมันก็มีแจ็คไนท์นั่นแหละแจ็คไนท์อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็มังกรดำอาบิเกลนะคะ แล้วก็มีลายกาโอคานาตะนะคะ นี่คานาตะกับปิซึมดากอน และกาโอกับกองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะ ใครอยากได้สินค้าอะไรก็ไปเลือกซื้อกันได้เลย มีสินค้าให้เลือกเยอะเลยนะคะ หรือว่าหาสินค้าอะไรไม่เจอก็ทักมาทางเพจ VG card shop ได้เลย
Okay.
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe พร้อมกระดิ่งกิ้งๆข้างๆ Subscribe นะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเลยสำหรับวันนี้พี่แอร์ต้องไปก่อนละค่ะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย